อาการป่วยติดเตียงอุบัติเหตุล้มรถมอเตอร์ไซค์ของพ่ออาการดีขึ้นเป็นลำดับ เช้าๆก็จะมีหลานมาช่วยลุนรถ ทำให้ บรรยากาศใน ความสนุกหรือว่าเพลิดเพลินทำให้เขา มีกำลังใจก็คือฝึกใหม่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหวีผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินก็ให้เขาฝึก เพราะว่าเขา ออกจากโรงพยาบาลน่ะเขากินข้าวเองไม่ได้เนาะก็ฝึกให้เขาได้กินข้าวเองแล้วก็ฝึกให้เขาได้หัดเขียนหนังสือแล้วทำให้สมองของเขาอ่ะเริ่มฝึกใหม่เนาะแล้วก็ฝึกให้เขา อ่า ทำการยืดหยุ่นของขานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันยังเดินไม่ได้มันต้องใช้เวลานะคะทุกคน ถ้าใครที่มีญาติป่วยติดเตียงเราอันดับหนึ่งอย่างที่บอกไปในคลิปแรกก็คือกำลังใจนะเราก็ต้องมีกำลังใจเขาก็ต้องมีกำลังใจสู้ไปด้วยกันถามว่าการเจ็บของเขานะการป่วยของเขาถ้าเราไม่ฝึกขามันจะลีบนะคะทุกคนมันจะเดินไม่ได้นะตอนนี้ก็พยายามให้พ่อฝึกฝึกฝึกหัด นั่งสมาธิหัก ดึงขาตัวเองให้มันแบบนั่งสมาธิยืดหยุ่นนะนะคะทุกคนอันนี้เป็นการฝึกให้เขาได้ กลับมาเดินได้ใหม่ สองสามวันนี้ที่ผ่านมาก็คือเขาเดินได้เขาพยายามเดินได้แต่ว่าขามันยังอ่อนแรงอยู่แต่เราก็ต้องให้กำลังใจตัวเองต่อไปแล้วก็ดูแลผู้ป่วยอย่างที่บอกไปคลิปก่อนเนาะก็คือเรื่องการกินเนาะสิ่งสำคัญเนาะแล้วก็กำลังใจทุกคนในครอบครัวนะคะตอนนี้พ่อเดินได้ นิดหน่อยนะแต่ว่ายังไม่แข็งแรงกำลังใจประมาณนี้เลยขอบคุณนะคะที่รับชมคลิปนี้ก็น่าจะเป็นคลิปสุดท้ายในการอัปเดต อาการป่วยติดเตียงอุบัติเหตุล้มรถมอเตอร์ไซค์ของพ่ออาการดีขึ้นเป็นลำดับ เช้าๆก็จะมีหลานมาช่วยลุนรถ ทำให้ บรรยากาศใน ความสนุกหรือว่าเพลิดเพลินทำให้เขา มีกำลังใจก็คือฝึกใหม่นะทุกคนไม่ว่าจะเป็นหวีผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินก็ให้เขาฝึกเพราะว่าเขา ออกจากโรงพยาบาลน่ะเขากินข้าวเองไม่ได้เนาะก็ฝึกให้เขาได้กินข้าวเองแล้วก็ฝึกให้เขาได้หัดเขียนหนังสือแล้วทำให้สมองของเขาอ่ะเริ่มฝึกใหม่เนาะแล้วก็ฝึกให้เขา อ่า ทำการยืดหยุ่นของขานั่งสมาธิอะไรอย่างนี้นะเพราะว่ามันยังเดินไม่ได้มันต้องใช้เวลานะคะทุกคน ถ้าใครที่มีญาติป่วยติดเตียงเราอันดับหนึ่งอย่างที่บอกไปในคลิปแรกก็คือกำลังใจนะเราก็ต้องมีกำลังใจเขาก็ต้องมีกำลังใจสู้ไปด้วยกันถามว่าการเจ็บของเขานะการป่วยของเขาถ้าเราไม่ฝึก